ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูฟ้าชาแนล
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำสระอือกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอ่านตามครูฟ้าเลยนะคะ ตอ อือ ตือ ถอ อือ ถือ มอ อือ มือ ลอ อือ ลือ ฮอ อือ ฮือ คอ อือ คือ หอ อือ หือ อ อือ อือ ชอ อู ชู มอ อือ มือ ชูมือ ตอ อี ตี มอ อือ มือ ตีมือ ถอ อือ ถือ ยอ อายา ถือยา ฝอ อี ฝี มอ อือ มือ ฝีมือ ตอ อา ตา ปอ รอ อือ ปรือ ตาปรือ ถอ อือ ถือ มอ อา มา ถือมา มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ มือถือ มอ อือ มือ ชอ อา ชา มือชา หอ อา หา รอ อือ รือ หารือ ฮอ อือ ฮือ ฮอ อา ฮา ฮือฮา ฮอ อือ ฮือ ฮอ อือ ฮือ ฮือฮือ จบแล้วค่ะ และมาฝึกอ่านอีกนะคะ สวัสดีค่ะ